นี่คือกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องซึ่งเจ้าจะตั้งไว้ต่อหน้าพวกเขา เมื่อเจ้าซื้อทาสฮีบรูเขาจะรับใช้6 ปีและในปีที่7เขาจะออกไปเป็นอิสระโดยไม่ต้องจ่ายอะไร ถ้าเขาเข้ามาคนเดียวเขาจะออกไปคนเดียวถ้าเขาเข้ามาแล้วแต่งงานภรรยาของเขาจะออกไปกับเขา ถ้านายของเขาให้ภรรยาแก่เขาและนางได้คลอดบุตรชายหรือบุตรสาวให้เขาภรรยาและลูกๆของนางเป็นของนายของนางและเขาจะออกไปคนเดียว และถ้าทาสนั้นกล่าวอย่างแท้จริงว่าข้าพเจ้ารักนายของข้าพเจ้าภรรยาและลูกๆของข้าพเจ้าอย่าให้ข้าพเจ้าออกไปเป็นอิสระเลย แล้วนายของเขาจะนำเขามาต่อหน้าเอโลฮิม และจะนำเขาไปที่ประตูหรือที่เสาประตูและนายของเขาจะเจาะหูของเขาด้วยเหล็กแหลม และเขาจะรับใช้นายตลอดไป และเมื่อชายคนหนึ่งขายลูกสาวของเขาให้เป็นทาสหญิง นางจะไม่ออกไปเหมือนที่ทาสชายออกไป ถ้านางไม่เป็นที่พอใจในสายตาของนายของนางที่มั่นนางไว้กับตัวเอง แล้วเขาจะให้นางถูกไถ่เขาจะไม่มีอำนาจขายนางให้แก่คนต่างชาติเพราะเขาหลอกลวงนาง และถ้าเขามั่นนางให้แก่บุตรชายของเขาเขาต้องปฏิบัติต่อนางตามสิทธิ์ของบุตรสาว ถ้าเขาแต่งงานกับภรรยาอีกคนหนึ่งอาหารของนางเครื่องนุ่งห่มของนางและสิทธิการสมรสของนางจะต้องไม่ถูกลดลง และถ้าเขาไม่ทำสิ่งทั้งสามนี้ให้แก่นางแล้ว นางจะออกไปเป็นอิสระโดยไม่ต้องเสียเงิน ผู้ที่ตีคนจนตายจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแต่เอโลฮิมส่งมอบเขาไว้ในมือของเขาแล้ว เราจะกำหนดสถานที่ให้เจ้าที่เขาจะหนีไป แต่เมื่อชายคนหนึ่งกระทำอย่างยิงโสต่อเพื่อนบ้านของเขาเพื่อฆ่าเขาด้วยการหลอกลวง เจ้าจะต้องจับเขาแม้จากแท่นบูชาของเราไปประหาร และผู้ที่ตีบิดาหรือมารดาของเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน และผู้ที่ลักพาตัวคนและขายเขาหรือถ้าเขาถูกพบอยู่ในมือของเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน และผู้ที่แช่งด่าบิดาหรือมารดาของเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน และเมื่อคนต่อสู้กันและคนหนึ่งตีอีกคนหนึ่งด้วยหินหรือด้วยกำปั้นของเขาและเขาไม่ตายแต่ต้องนอนเตียง ถ้าเขาลุกขึ้นอีกและเดินออกไปข้างนอกด้วยไม้เท้าของเขาแล้ว ผู้ที่ตีเขาจะไม่มีความผิดเขาจ่ายเพียงค่าเวลาที่สูญเสียและดูแลให้เขาหายดีสนิท และเมื่อชายคนหนึ่งตีทาสชายหรือทาสหญิงของเขาด้วยไม้พลองจนเขาตายใต้มือของเขาเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่1 หรือ 2 วันเขาจะไม่ถูกลงโทษเพราะเขาเป็นทรัพย์สินของเขา และเมื่อคนต่อสู้กันและพวกเขาตีหญิงมีครรภ์และลูกของนางออกมาแต่ไม่มีการบาดเจ็บเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอนตามที่สามีของหญิงนั้นกำหนดแก่เขาและเขาจะให้ผ่านผู้พิพากษา แต่ถ้ามีการบาดเจ็บแล้วเจ้าจะต้องให้ชีวิตแทนชีวิต ตาแทนตาฟันแทนฟันมือแทนมือเท้าแทนเท้า แผลไฟไหม้แทนแผลไฟไหม้บาดแผลแทนบาดแผลการเฆี่ยนแทนการเฆี่ยน และเมื่อชายคนหนึ่งตีตาของทาสชายหรือทาสหญิงของเขาจนเสียหายเขาต้องปล่อยให้เป็นอิสระเพื่อเห็นแก่ตาของเขา และถ้าเขาทำให้ฟันของทาสชายหรือทาสหญิงหลุดเขาต้องปล่อยให้เป็นอิสระเพื่อเห็นแก่ฟันของเขา และเมื่อวัวขวิดชายหรือหญิงจนตายแล้ววัวนั้นจะต้องถูกขว้างหินอย่างแน่นอนและเนื้อของมันจะไม่ถูกรับประทานและเจ้าของวัวนั้นไม่มีความผิด อย่างไรก็ตามถ้าวัวนั้นเคยมีนิสัยขวิดมาก่อนและเจ้าของได้รับการเตือนแล้ว และเขาไม่ได้กักขังมันไว้จนมันฆ่าชายหรือหญิงคนหนึ่งวัวนั้นจะถูกขว้างหินและเจ้าของก็จะถูกประหารชีวิตด้วย ถ้ามีการกำหนดค่าไถ่บาปให้แก่เขาแล้วเขาจะต้องให้ค่าไถ่ชีวิตของเขาตามที่กำหนดให้แก่เขา ไม่ว่าจะขวิดบุตรชายหรือขวิดบุตรสาวตามคำตัดสินนี้จะกระทำแก่เขา ถ้าวัวขวิดทาสชายหรือทาสหญิงเขาต้องให้นายของพวกเขาเงิน30เชเคลและวัวนั้นจะถูกขว้างหิน และเมื่อชายคนหนึ่งเปิดหลุมพรางหรือถ้าชายคนหนึ่งขุดหลุม และไม่ปิดมันและวัวหรือลาตกลงไป เจ้าของหลุมต้องชดใช้เขาต้องให้เงินแก่เจ้าของสัตว์และสัตว์ที่ตายแล้วจะเป็นของเขา และเมื่อวัวของชายคนหนึ่งทำร้ายวัวของเพื่อนบ้านและมันตายแล้วพวกเขาจะขายวัวที่ยังมีชีวิตและแบ่งเงินจากมัน และแบ่งวัวที่ตายด้วย หรือถ้าเป็นที่ทราบกันว่าวัวนั้นเคยมีนิสัยขวิดมาก่อนและเจ้าของไม่ได้กักขังมันไว้เขาจะต้องชดใช้วัวแทนวัวอย่างแน่นอน ส่วนสัตว์ที่ตายจะเป็นของเขา